มีคนลังเลใจในการกลับมาหาคุณ Four of Cups Judgment King of Wands Four of Wands Knight of Cups ใต้สำรับ The Empress พลังงานหลักของคุณกับเขานะคะธาตุน้ำค่ะกรกฎมีนพิจิกก็มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะแล้วก็มีชาวพฤษภด้วยนะความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยอะเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกหรือจะเป็นเจ้านายกับลูกน้องก็ได้หรือจะเป็นแบบเจ๊ดันป่าดันก็ได้นะคะ The Empress บ่งบอกถึงแบบโหยมันดีเลิศประเสริฐศรีอะความสัมพันธ์เนี้ยเป็นไปได้ถึงขั้นแบบพ่อของลูกแม่ของลูกแฟนตัวจริงอะไรอย่างนี้เลยนะความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆมันเริ่มต้นจากการที่มีความไม่พร้อมในเรื่องของความรักบางทีมีการโป๊ะแตกนะครับเกี่ยวกับความจริงอะไรบางอย่างเช่นเอาไปรู้มาว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนอยู่แล้วไปรู้มาว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่งงานมั่นหมายแล้วไปรู้มาว่าแบบอ้าวความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นได้แค่เพื่อนร่วมงานกันใช่ไหมเนี่ยตกลงเราคงเป็นได้แค่เป็นเจ๊ดันป่าดันนะคะเป็นได้แค่เจ้านายกับลูกน้อง นะคะหรือว่าพวกเราเป็นได้แค่ safe zone ให้กันและกันเท่านั้นทำให้จะรู้สึกว่าอย่างงั้น move on ดีกว่าอีกนัยยะหนึ่งเนาะออมมีความรู้สึกว่าพวกคุณอาจจะเป็นไฟบังคับจำเป็นก็ได้นะคะหลังจากที่มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ Judgment อาจจะหมายถึงการที่พวกคุณประกาศการพูดคุยกันนะคะหรือมีการได้รับรู้อะไรบางอย่างนะคะ แล้วมันกลายเป็นว่าพวกคุณเนี่ยอยู่ในไฟบังคับตรงที่อ่ะไหนๆก็ผูกพันกันละอ่ะไหนๆเราก็ เป็น safe zone ให้กันไหนๆเราก็ร่วมงานเรียนด้วยกันอะไรกันแล้วงั้นเราก็รักษามิตรภาพนั้นไว้แบบนั้นละกันเพราะฉะนั้นในบางเคสจะไม่ใช่การ move on แต่จะเป็นการที่เรารู้สึกว่าเราต้องรักษา connection ไว้ เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยยังดีอยู่อีกเคสหนึ่งนะคะ พวกคุณอาจจะเคย มีการมาปลุกฟื้นความสัมพันธ์กันนะคะเช่นอะไรได้บ้าง พวกคุณเคยรู้สึกว่าเอ๊ะ มันยังไม่ใช่เนาะยังไม่ใช่เหมือนกับเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะมีคนยังไม่พร้อมหรือยังไม่ใช่แต่ก็มีสถานการณ์เกิดขึ้นที่ทำให้รู้สึกว่าได้มาปลุกฟื้นกันนะปลุกฟื้นกันดูมาใส่ใจกันอีกครั้งดูมารู้สึกมีแรงดึงดูดกันอีกครั้งอยู่ดีๆก็รู้สึกแบบสนใจนะคะที่จะ ได้คบกันแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะอันนี้คือทั้งหมดเนาะพลังงานหลักระหว่างคุณกับเขาน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะถ้า 60% ขึ้นไปตรงไปต่อได้เลยนะคะทำไมเขาถึงลังเลนะคะในการที่จะกลับมาหาคุณล่ะ Ace of Wands Eight of Pentacles Six of Cups King of Pentacles โอ้โห Ten of Swords ใต้สำรับนะคะ Seven of Swords พลังงานขึ้นมาเพิ่มเติมมีไพ่ชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันเนาะทำไมเขาถึงลังเลนะคะในการที่จะกลับมาหาคุณในบางเคสเขาแค่อยากสงวนท่าทีเฉยๆเนาะ เขาแค่แบบไม่อยากแสดงออกอะไรเยอะ ไม่อยากแบบกระโตกกระตากนะคะ อยากจะเก๊กๆหน่อยอะหรือว่าอยากจะงึมงำอมพนำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบยังไม่อยากจะแสดงตัวตนแสดงออกอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ถามว่าคิดถึงไหมเนี่ย โอ้ยคิดถึงนะเนี่ยเอาออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ บางเคสก็จะคิดถึงเรื่องงาน บางเคสก็จะคิดถึงเรื่องเซ็กส์นะคะ บางเคสก็คิดถึงเรื่องราวที่พวกคุณเนี่ยเคยทักหากันแชทคุยกันนะคะ มันเป็นความคิดถึงที่เขาเก็บงำเอาไว้นะคะ แต่จะกลับมาไหม คือขอสงวนท่าทีก่อน นะ เพราะอะไร เพราะความสัมพันธ์นี้นะคะ มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นซ่อนคนรักเก่าเอาไว้นะคะ ฝั่งคุณฝั่งเขาก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องคนรักเก่าอาจจะเป็นไปได้ว่าพวกคุณน่ะแบบมีการตัดสินใจจบกันไปแล้ว แล้วเขาก็เลยแบบตามน้ำอ่ะนะคะ ตามน้ำว่าก็ไหนๆมันก็10ดาบมันก็จบไปแล้ว งั้นเขาก็ยึดถือในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็จะใช้วิธีการใส่หน้ากากหรือการซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้ เพราะว่ามัน10ดาบแล้วนะคะ ส่วนอีกเคสหนึ่งนะคะ คือในบางเคสความสัมพันธ์เนี่ย มันต้องหลบๆซ่อนๆหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ว่าการที่เขาโฟกัสงานเป็นหลักนะโฟกัสงานเป็นหลักมากๆเลย ก็เลยขอไปลุยงาน ขอไปสร้างความมั่นคงให้ตัวเองก่อน ก็เลยต้องแบบ ปลีกตัวนะคะ หลบหน้าหลบตาหรือ fade ออกไปจากคุณเนี่ย ถ้าไม่ใช่ feel นั้นนะคะ เอาว่าเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ที่มันลึกลับซับซ้อนหลบๆซ่อนๆความสัมพันธ์เปิดเผยไม่ได้ อาจจะเป็นตัวการหรือตัวแปรนะคะ ที่ทำให้เขาอาจจะรู้สึกว่าต่อให้คิดถึงคุณแค่ไหน หรือว่ารู้สึกว่ามิตรภาพนี้มันดีแค่ไหน แต่ถ้าต้องงุบงิบงุบงิบหลบหลบซ่อนๆ ก็ไม่เอาดีกว่า ฉันไม่อยากอยู่แบบในความสัมพันธ์ที่แบบเฮ้ยต้องหลบหลบซ่อนๆนะคะ มันก็เลยเป็นปัจจัยหลักๆเลยที่ทำให้เขานะคะ ลังเลนะคะ ในการที่จะกลับมาหาคุณนั่นเองนะคะงั้นเรามาดูทิศทางแนวโน้มนิดนึงว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ใบเดียวเลยว่าเขาจะกลับมาค่ะ ใบเดียว โอ้โหสี่ถ้วยอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้นะคะ ใต้สำรับ Six of Wands เขาอาจจะกำลังมุ่งมั่น ในเรื่องงาน มุ่งมั่นเรื่องความสำเร็จ นะคะ หรือตั้งหน้าตั้งตา move on นะคะ มันก็เลยทำให้สี่ถ้วยยังไม่ได้คิดจะกลับมา แต่ที่เนี้ยหกไม้เท้าเป็นไปได้ว่า เขาก็จะกลับมาแหละอะแต่มันไม่ใช่เป็นการกลับมาในเรื่องของความรักก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตแทงกักสองอ่านสองแบบนี้นะว่าเนี่ยด้วยเรื่องงานด้วยเรื่องเรียนก็ได้ที่เขาจะกลับมาไม่ใช่เรื่องความรักหรือนะคะ หกไม้เท้าคือเขาอยากจะกลับมาแหละ หลังจากที่เขาเนี่ยไปจบภารกิจหรือไปจบเรื่องราวของตัวเองเขาจะกลับมาแหละ แต่มันอาจจะยังไม่สามารถมาเลือกกันได้ ไม่สามารถจะมาเป็นความรักอะไรได้ขนาดนั้นก็ได้ นะคะถ้าเกิดคุณคิดว่ามัน10ดาบจริงๆหมอออมคือแบบมันนิ่งมันเงียบคือคงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะกลับมานั่นมันหมายถึงเขามุ่งหน้าในการ move on มากๆนะคะแล้วก็ไม่คือคงแบบ ไม่เอาละเรื่องความรักไม่อยากสนใจใส่ใจในตอนนี้ละนะคะ ไปทำงานหาเงินดีกว่าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเอาล่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะเดี๋ยววันที่ 12 พฤศจิกายน 2025 เนาะเราจะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ คนโสดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากขึ้นพุทธคุณสายขาว 100% ไม่เทาไม่ดำอย่ากลัวว่าจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัวไม่มีแน่นอนออมจุดตลอดเลยนะคะในส่วนตัวของออมเนาะแล้วก็ ผลลัพธ์จะได้ไม่เกินกรรมหรือได้ไม่เกินบุญธรรมกรรมแต่งของคุณนะคะหรือถ้ามีคู่กรณีก็ไม่เกินบุญธรรมกรรมแต่งระหว่างกันนั่นเองใครสนใจเสริมหนุน 12 พฤศจิกาเราจะจุดแล้วติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ล่วงหน้าเท่านั้นนะคะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะลองกดเข้าไปดูก่อนได้เลยนะคะวันนี้ออมลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายค่ะ